Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
ค่ะก็กลับมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ท่านผู้ชมค่ะส่ง SMS มาร่วมสนุกกันได้นะคะ ที่เบอร์ 412 3456 ค่ะ แล้วก็ MMS ส่งรูปภาพมาให้พวกเราได้ดูกันบ้างนะคะ ที่เบอร์ 412 3703 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เบรกนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเราเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับรายการมาร่วมดำเนินรายการหรือว่ามีปัญหาอะไรอยากจะถามคุณอาก็โทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ ที่หมายเลขค่ะ 029349258 9 029349258 9 ค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
ก็มีปัญหาอะไรก็โทรได้นะครับก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับ
ค่ะ
นะครับถ้าสไตล์กังฟูแล้วไอ้เรื่องเพศนี่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ มันไม่ได้ ลำบากสำหรับผมเลยนะครับ ขอให้เอ่ยมาเถอะครับแล้วคุณอย่าลืมแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ ท่านคือผู้ร่วมดำเนินรายการ อย่านอนดูเฉยๆครับ แสดงออกบ้างนะครับจะให้กำลังใจหรือจะติชมอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละครับเราก็รับได้ ในระหว่างที่รอโทรศัพท์อยู่นะครับในระหว่างที่รอโทรศัพท์อยู่
ค่ะ
ค่ะ
เอา SMS มารออยู่นะครับนะ
ค่ะ SMS ต่อไปนะคะ
มีอะไร
ถามว่าทำไมเวลาเห็นผู้หญิงหน้าอกใหญ่ถึงมีอารมณ์คะ
มันก็เป็นธรรมชาติของผู้หญิงอยู่แล้ว
อือฮึ
ถ้าถามผู้ชายนะว่าทั่วๆไปนะ
ค่ะ
ถ้าบอกว่าเห็นหน้าอกเล็กๆแล้วมีอารมณ์ไหมนะ ไม่มีอะไร แค่ใส่เสื้อผ้าแค่เดินไปแล้วหน้าอกแบนราบเนี่ย
อืม
แทบไม่อยากจะมองซะด้วยซ้ำไปเลยเพราะมันไม่ได้เป็นจุดเด่นจุดสนใจหรือจุดกระตุ้น
ค่ะ
อืม
ผู้หญิงเนี่ยมันจะมีสรีระมีอวัยวะ ที่แตกต่างกับผู้ชาย
อือฮึ
ใช่ไหมพอแตกต่างกับผู้ชายปุ๊บเนี่ยอะไรล่ะคือสิ่งที่เย้ายวนใจอะไรคือสิ่งที่เป็นจุดสนใจให้เพศตรงข้ามอย่างฝ่ายชายเนี่ยได้ดูก็คือหน้าอก
ค่ะ
ค่ะ
ก้นอะไรอย่างเงี้ย
เห็นแวบแรกถ้าผู้หญิงเขาแต่งตัวเซ็กซี่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีหน้าอกดึงดูดอยู่แล้วเนี่ยผู้ชายคนไหนเขาก็ต้องมองค่ะ
แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน
มันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ
ก็ธรรมดาอยู่แล้ว
ธรรมดาใช
แต่คุณอารู้ไหมคะว่า
ธรรมดา
่
ผู้หญิงบางคน
อืมอืม
นะคะบางคนน่ะ
อืม
อืม
หรือว่าเด็กกำลังที่จะเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยบางคนเริ่มมีหน้าอกจะอายเนาะเป็นไหมลินเป็นไหมตอนเด็กๆอ่ะ
อืม อืม ก็เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมอ้าวเพราะอะไรเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนแม่ไม่ได้สั่งสอนเนี่ยว่า
จะแบบว่าเหมือนแบบว่าค่ะ อืม ค่ะ
เราโตแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวหน้าอกเราจะใหญ่นะไม่
อืม
ค่ะ
กล้าพูดไง
อือฮะ
มันเฉพาะไอ้ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
อยากจะ เหมือนกับอยากจะถามให้สังคมรู้เลยว่า มีพ่อแม่คนไหนไหม น้อยมาก
อือฮึ
ที่จะสอนลูกผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ให้รู้ว่ามีเมนมีประจำเดือนเนี่ยมันเป็นยังไง
อือฮึ
เอ้าอย่างเนี้ย แม่เคยสอนไหม
ให้สอนค่ะ
เห็นไหมล่ะ
ขนาดไปตอนเด็กๆอะไปเห็นถุงผ้า
อ่าอ่า
อนามัยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเอามาเล่นยังโดนดุเลย
อ่า อ่า
อ่าฮะ
อ่าแล้วน้องลินล่ะเคยสอนไหม
อืม ก็ ไม่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
ก็นี่ไงล่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้วิธีการสอนเนี่ยนะ
ใช่
อือฮึ
ง่ายนิดเดียวเลยเนี่ย
ค่ะ
แค่หยิบเอาผ้าอนามัยขึ้นมาสักผืนหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็บอกกับลูกสาวบอกกับแล้วว่านี่แหละคืออะไรนะเพราะผู้หญิงเราเนี่ยมันจะต้อง
อืม ค่ะ
เดือนหนึ่ง
อือฮึ
พอถึงถ้าถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วเจริญเติบโตแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีประจำเดือนเพราะมันเป็นเลือดเสีย
ต้องสอนเขา
อือฮึ
เลือดเสียจากภายในเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยมันจะออก
ค่ะ
ค่ะ
มานะ
ค่ะ
เราก็จะใช้อันนี้
ค่ะ
นะเอามาซับเพื่อไม่ให้มันเลอะมันเปื้อน
อือฮึ
ถ้าลูกนะถ้าสมมติว่าเกิดมีประจำเดือนอะไรมา
อือฮึ
เราก็ไม่ต้องตกใจนะวิ่งมาเอานี่แหละเอาที่ของแม่เนี่ยเอาไปใช้ได้เลย
ค่ะ อือฮะ
เอ้า
ค่ะ
ก็อย่างสมมติว่ามีประจำเดือนครั้งแรกอะตกใจไหมกลัวกลัวจะตายเลยไม่กล้าบอกพ่อแม่ไม่กล้าบอกแม่
ไม่รู้ว่ามันเป็นเลือดอะไร
บอกเพื่อนก่อนค่ะ
เออ ฮะ
บอกเพื่อน
เออก็ใช่ไง
คุยกับเพื่อน
ของพี่ของ
แล้วทำไมไม่บอกแม่ล่ะ
ของพี่ไม่บอกเลยนะคะใส่เลอะกางเกงแบบไม่รู้ว่ามันเป็นเลือดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจกลัวใจจะขาดแล้วล่ะว่ามันเป็นอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เนี่ยทำไมต้องไปหลอกลูกล่ะ ก็แทนที่จะบอกซะก่อน
อือฮึ
ลูกตกใจซะแทบตายแล้วพอแม่รู้ไหมไม่ต้องตกใจลูกใช่ไหมไม่ต้องตกใจลูกอันนี้มันเป็นผู้หญิงแล้วค่อยมาอธิบาย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่
ไอ้มาเห็นไหมให้มันเกิดก่อนแล้วค่อยมาอธิบายเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
มันเด็กเนี่ยขวัญก็เสียแล้วก็โอ้โหมันอะไรหลายๆอย่างก็ถึงบอกว่าไง ทุกวันนี้ต้องพยายามเนี่ยนำหน้าก่อนสอนก่อนบอกก่อนทำให้รู้ก่อน
ค่ะ
เพราะเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ใช่แล้วแม้แต่เหมือนกันนะถ้ามีลูกสาวปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะอายอะไรกับถุงยางอันนึงบอกลูกไปเลยบอกว่าลูกถ้ามันสุดวิสัยจริงๆถ้ามันจำเป็นจริงๆนะ มีอะไรกับผู้ชายให้ใส่ถุงยาง อย่างน้อยที่สุดหนึ่งป้องกันโรคป้องกันท้อง
ค่ะ อือฮะ
ทำไมไม่บอกรอให้ลูกมันท้องรอให้ลูกมันติดโรค แล้วค่อยมานั่งแก้ไขแก้ตัวกันมาอะไรกันเมื่อนั้นมันก็สาย
ค่ะ
เนี่ย
คือจริงๆอะมินว่าเขาไม่คือที่ไม่ได้บอกเนี่ยก็คือไม่คิดว่าลูกจะไปมีเพศสัมพันธ์ไงคะคุณอา
กลัวด้วยไง
ใช่ก็คิดแค่ว่าเออสอนให้ลูกอยู่ในกรอบ่ก็เลยไม่ได้สอนก็เลยไม่ได้สอนตรงนั้น
ใช ก็มันไม่ได้แล้ว ปัจจุบันนี้มันไม่ได้แล้วอะเห็นไหมล่ะเด็ก12ท้อง13ท้องกันอุตลุดมีเก็บศพเด็กต้อง
อือฮึ ค่ะ อือฮะ
2-3 พันศพอย่างเงี้ยถ้าไม่เปิดเผยออกมาอย่างนี้โอ้โหมันเป็นอะไรที่
ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็ทางเรานะคะก็ย้ำเตือนแทบจะทุกวันเลยค่ะใช่ไหมคะคือเรื่องการป้องกันนะคะคุณอา
ใช่ไหม อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นคำถามของผู้หญิงนะคะคือว่า เออเขาเนี่ย ถ้าผู้หญิงคนที่เป็นอัมพาตนะคะสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์กับสามีได้ไหมแล้วถ้ามีเนี่ย จะสามารถบรรลุจุดสุดยอดไหมคะคุณอา
อัมพาตมันอัมพาตตรงไหนล่ะ
อัมพาตครึ่งตัวค่ะตั้งแต่ท่อนล่างลงไป
ครึ่งตัว
ค่ะ
ตั้งแต่ท่อนล่างลงไป
ท่อนล่างท่อนเอวลงมาค่ะ
ถ้ามันอัมพาตตรงนั้นมันก็แสดงว่าประสาทตรงนั้นมันเสียแล้วให้ได้ ให้ได้
อือฮึ
ให้สามีได้แต่ถามว่าตัวเองจะมีความรู้สึกไหม
ความรู้สึก
มันก็มีความรู้สึกแค่ครึ่งตัวเหมือนกันเพราะประสาทมันก็รู้อยู่แล้วไงว่าไอ้ตรงนั้นมันอัมพาตไปแล้วนะประสาทมันไม่รับรู้ไปแล้ว
ครึ่งตัวไหนคะคุณอา
ใช่ไหม มันก็ครึ่งบนครึ่งล่างแล้วมันก็แล้วแต่ถ้า
แล้ว มันก็จะเสียวข้างบน
ผ่าครึ่งซีกอย่างนี้ใช่ไหมถ้า
ค่ะ
ผ่าซ้ายขวานะ
อ่าฮะ
มันก็รู้สึกครึ่งหนึ่ง
อืม
เราจะใส่ยังไงครึ่งหนึ่ง
<laughs> ไม่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก
ค่ะ
จริงๆแล้วมัน สามารถให้ได้แต่ว่าไอ้ประสาทตรงนั้นน่ะมันต้องอยู่ที่เจ้าตัวจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเอง
อือฮึ อืม อือฮึ
อืม
คนเราอ่ะ มันไม่ต้องว่าไปอัมพาตหรอก
ค่ะ
บางทีผู้หญิงเนี่ย แม้จะไม่มีอารมณ์
ก็ให้ได้
ก็ให้
อือฮึ
กับสามีได้เพราะต้องการเอาใจสามีใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมไม่ไอ้เรื่องเหล่านี้เพราะบ่อยๆไงเพราะผู้หญิงไม่ยอมให้ไง ไม่มีอารมณ์แล้วไม่ยอมให้
อือฮึ
นะสะบัดสะบิ้งปัดปัดป้องป้องอะไร
อืม
ผู้ชายเวลามีอารมณ์เนี่ยมันต้องการ
อือฮึ
คุณอาคะแล้วอย่างนี้เนี่ย ถ้าผู้หญิงเขาเป็นอัมพาตท่อนล่างเนี่ยโอเคสามีเขาสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้แล้วความรู้สึกของสามีอ่ะจะรู้สึกว่ามีอารมณ์ไหมมีความตื่นเต้นไหมไม่ใช่ว่า
ได้
ภรรยาตัวเองไม่มีความรู้สึกแล้วร่วมเพศไปก็แค่นั้นอ่ะมันไม่มีอารมณ์คือผู้หญิงไม่มีอารมณ์ร่วม
มันจริงๆนะผู้ชายเนี่ย นะ มันไม่ต้องร่วมกับผู้หญิงหรอกเขายืนช่วยตัวเองเขาก็มีอารมณ์
อือฮึ
แล้วทำไมถ้าเขาร่วมกับแฟนเนี่ยที่เป็นอัมพาตอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็มีช่องทางที่เขาจะสามารถร่วมได้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถทำให้ตัวเองถึงจุดสุดยอดได้
อือฮึ
เขาก็พอใจแล้วไง
อือฮึ
ค่ะ
คุณอาคะแล้วมีเคสหนึ่งค่ะคือว่าถ้าผู้ชายที่เป็นอัมพาตเอ้ยไม่ได้เป็นอัมพาตเหมือนกับเป็นพวกความ
อัมพฤกษ์อะไรเงี้ย
เป็นอัมพฤกษ์แล้วก็เป็นเบาหวานด้วยอ่าฮะเวลาเขาจะไอตรงนั้นน่ะเขาจะไม่ค่อยแข็งอยู่แล้วแล้วถ้าให้ผู้หญิงทำให้อย่างเงี้ยเวลาเขาเสร็จเนี่ยเขาจะเป็นเสร็จเหมือนผู้ชายทั่วๆไปหรือว่า
เหมือนถ้าผู้ชายเสร็จก็คือมีน้ำอสุจิพุ่งออกมา
อ่าฮะ
เหมือนทุกอย่างถ้าผู้หญิงมีความ
แต่ คนที่เป็นอัมพฤกษ์นี่เขาจะแยกไม่ออกระหว่างฉี่กับไอตรงนั้นไม่ใช่หรอคะคุณอา
ไหนฉี่ก็ส่วนฉี่แต่ไอ้น้ำอสุจิเขาแยกกันออกเขาแยกกันออก
ฉี่กับเสร็จ อ๋อเขาแยกได้ใช่ไหม อ๋อ ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมนี่วันทำไมวันนี้เงียบจังเลยเงียบจังเลย
อืม ค่ะโทรศัพท์กันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
อ้าวน้อง น้องลินบอกเบอร์โทรอีกสักนิดนึงนะ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 029349258-9 ค่ะ 029349258-9 ค่ะโทรกันเข้ามานะคะ
ปกตินี่ปกติทุกวันนี่โอ้โห
ปกติ เมื่อวานโทรศัพท์เยอะมาก
โทรกันจนไม่หวาดไม่ไหวเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้มันเป็นอะไรนะฝ
เงียบเชียว
นตกหรือเปล่า
อืม
วันนี้วันศุกร์หรือเปล่าคะ
เนาะ
วัน
ไม่ใช่ว่าวัน
พฤหัส
พฤหัส
พฤหัสวันพฤหัส
อ๋อถ้าวันเออทำไม
เอ้าโทร
โทร
วันนี้
เข้ามานะครับ
มาหน่อยสิคะ
เงียบเลยอ่ะ
อยากจะคุยอยากจะเอามาแล้วนี่ต่อว่าปุ๊บมา
มาแล้วค่ะ
มาเลย
เลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
เมื่อวานได้ฟังที่มี SMS ถามมาว่าดัดฟันใส่ฟันดัดแล้วทำออรัลจะเป็นอะไรไหมอะนะคะ คือเคยดูในรายการช่องฟรีทีวี คือคุณหมอเคยมาพูดกรณีนี้อะค่ะ
ครับผมครับว่า
ว่าเหล็กดัดฟันน่ะไปเกี่ยวถูกของผู้ชายแล้วก็เอาออกไม่ได้
ก็ผมบอกอยู่ไงครับก็ว่า
ค่ะ
มันก็ไม่ต้องใส่เหล็กดัดฟันแล้วครับถ้าไม่ระวังแล้วก็มันก็ไอ้ฟันก็สามารถเจาะเข้าไปได้เหมือนกันแล้วครับถ้ายิ่งใส่เหล็กดัดฟันเนี่ยยิ่งจะต้องละเอียดละอ่อนมากในการที่จะกระทำเลยคือพูดง่ายๆเลย
ค่ะ
ฟันไปทางหนึ่งเท่านั้นเองนะครับให้ฟันมันเนี่ยอย่าให้ไปกระทบอะไรเท่านั้นเองครับเพราะส่วนมากแล้วใช้ลิ้นกับริมฝีปากที่จะช่วยเท่านั้นเองแล้วไอ้ฟันนี่ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวเลยครับ
ค่ะก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเคสนั้นคุณหมอเล่าให้ฟังเหมือนก็คือต้องไปโรงพยาบาลก็คือก็ต้องอายกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ครับผม
อื
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ม
ทีนี้ไอ้เหล็กดัดฟันมันไปเกี่ยวโดนหรือไงแล้วไอ้เหล็กดัดฟันมันจะคาอยู่ไหมน่ะ
ก็คาค่ะแกออกเอาออกไม่ได้ไง
โอ้โห
แล้ว
คะเลย
ตายเลย
แกะออกจากปากได้ไหมคะ
ต้องไปโรงพยาบาลทั้งสภาพนั้นเลย
อืม
อันนี้ดูในช่องรู้สึกจะเป็นรายการดังเหมือนกันนะช่องฟรีทีวี
ครับ
ค่ะ
เขามาสัมภาษณ์
ครับ ก็
คุณหมอให้สัมภาษณ์นะคะ
แต่อ ย่างเมื่อคืนที่ผมตอบนี่ก็บอกว่าให้ระวังไงครับ ให้ระวังแต่ว่าไอ้ขั้นถึงไปขั้นเกี่ยวเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะมันไม่มากหรอก แต่ว่าคือให้ระวังแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆแล้วก็ ใส่เหล็กดัดฟันแล้วก็พยายามอย่าทำมาดีที่สุดเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
ผู้ชายคนไหนถ้าไปเจอไอ้เหล็กดัดฟันเนี่ยแล้วมันเสียวยิ่งกว่าไม่มันเสียวยิ่งกว่า double เท่าตัวอีกแล้วครับเพราะมันไม่ใช่เสียวเพราะไอ้ปากนะครับมันเสียวไอ้ตรงเหล็กดัดฟันนั่นนะครับมันจะเสียวตรงนั้นขอบคุณนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
วันหลัง
ขอบคุณ
ค่ะ
โทรเข้ามา
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ร่วมสนุกใหม่
สวัสดีค่ะ
ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ เอ้า ก็เหล็กดัดฟันมันก็รู้อยู่แล้วมันจะต้องมีตะขอมีขอบเขียวอะไรมีอะไร
แต่จุดเสียวที่บอกว่าติดอยู่นี่สิคะ
มันติดมัน
แล้วจะเดินกันไปยังไงคะนะ
อืม
ก็เอาทั้งปากไปทั้งไอ้นั่นมันก็จูงกันไปอย่างนั้นละมั้งแล้วผู้ชายไม่ร้องตายเลยเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะคุณอาคะเมื่อกี้ ลินอ่าน SMS ของคุณผู้ชมนะคะว่า
ค่ะ
แฟนเขาเนี่ยชอบดูหนังโป๊ทุกวันเลยแล้วเวลามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยมักจะถ่ายคลิปไว้เนี่ยเขาเป็นโรคจิตไหม
ไม่อ่ะเขาคือเขาอยากจะเลียนแบบสิ่งที่เขาดูไง เลียนแบบว่า ในหนังเอ็กเนี่ยเขาทำอะไรทำแบบไหนทำยังไง
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
คือคนเราเนี่ยมันจิตมันอ่อนแออ่อนไหวไงมันโอนเอียงไปไง
อือฮึ
มันก็เหมือนกับ
ดูทุกวันนะคะคุณอา
ก็ดูทุกวันแต่จริงๆแล้วถ้าผู้ชายเนี่ยถ้ามีเวลาเขาก็ดูทุกวันเหมือนกัน นี่ถ้าผู้หญิงดูเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างตัวเองให้มีพลังมีอารมณ์มีอะไรขึ้นมา
ประสบการณ์
มันก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
ถ้าบางทีผู้หญิงเนี่ย
อืม
อือฮะ
มันจะอาย
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมมันจะเก็บความรู้สึกอะไรต่างๆอะไรแต่ถ้ากล้าแสดงออกนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เป็นเรื่องดีนะ
อืม
ก็มันไม่เห็นเป็นไรเลย
แล้วใช่ค่ะคุณอาเมื่อกี้ที่เราพูดถึงคลิปเนี่ยคือโอเคเขาถ่ายคลิปเราเก็บไว้เงี้ยแล้วถ้าวันหนึ่งเลิกกันขึ้นมา คลิปนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวผู้หญิงอีกไหม
อันนั้นก็ต้องแล้วแต่เวรกรรมแล้วมั้งใช่ไหมเพราะว่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ย
มันก็เป็นแต่ละบุคคลมั้งอือฮึ
พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
แต่คิดแต่วันนี้แต่จริงๆเลยเนี่ยถ้าสมมุตินะถ้าเป็นไปได้ไอ้คลิปเนี่ยถ่ายแล้ว ลบทิ้งถ่ายแล้วลบทิ้ง
ลบทิ้งก็เรียกกลับคืนมาได้ทางที่ดีคืออย่าถ่ายเลยดีกว่า
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็อย่าถ่ายเนี่ยดีที่สุดแล้ว
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ไม่สมควรเลยเพราะว่ามันไปเอาอนาคตไปเสี่ยงตัวเองเปล่าๆเลย
อืม ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมนะครับ ทำไมยังเงียบครับ
มาแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดี
นี่ต้องให้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
อยากถามคุณอาว่า
ครับ
เวลาตัวเองมีประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แฟนอยากมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยจะติดเชื้อหรือเปล่าคะ
ไม่ติดครับ ไอ้คำว่าไม่ติดในที่นี้หมายความนะครับว่าไอ้เลือดประจำเดือนเนี่ยมันเป็นระบบเลือดเสียที่ภายในร่างกายของผู้หญิงเนี่ยขับออกมา ถามว่าเป็นเชื้อโรคเป็นอะไรไหมมันจริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นนะครับมันเป็นเพียงแต่เลือดเสียเท่านั้นเองข้อสำคัญว่าไอ้การที่จะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้ออะไรต่างๆอะไรนั่นนะครับอยู่ที่ว่าผู้ชายเนี่ยนะครับจะมีเป็นแผลไหมเป็นอะไรไหมแต่ละไอ้การที่จะร่วมกันตรงนั้นน่ะข้อสำคัญที่สุดคือทำใจได้ไหมกับไอ้การเฉอะแฉะเหนอะหนะเหนียวแล้วก็สกปรกอะไรตรงนั้นน่ะทำใจได้ไหมแต่เยอะๆนะครับก็ผ่าไฟแดงกันเยอะแยะเพราะว่าอารมณ์ผู้ชายเนี่ย มันคุมไม่ได้นะครับพอเวลาอยากขึ้นมาแล้ว นะครับอยากขึ้นมาแล้วอะไรก็ขวางไม่ได้ แต่ก็ถ้าพูดง่ายๆเลยถ้ามันสุดวิสัยจริงๆแล้ว ให้ฝ่ายชายใส่ถุงยาง ถูกไหมครับให้ฝ่ายชายใส่ถุงยางเท่านั้นเองแล้วทุกอย่างมันก็จะปลอดภัยทั้งนั้นแหละครับ นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
มีอะไรอีกไหมครับ มีอะไรคำถามอีกไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
จริงๆไม่ต้องมีประจำเดือนมันก็ควรจะใส่ถุงยางอยู่แล้ว นะ
แต่ถ้าเป็นสามีภรรยากันบางท่านก็
มันก็ไม่แน่มันก็ไม่แน่เราอย่า
มักจะไม่ใส่
ไปวางใจอะไรมากมายจนเกินไปนักเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าบอกว่าเป็นสามีภรรยา
อือฮึ
เกิดสมมุติ
ค่ะ
สามีเขาไปเจอทีเด็ดอะไรเข้าเขาจะบอกเราไหมล่ะ
ค่ะ
ถูกไหมล่ะ แล้วเขามีอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วเขากลับมาเนี่ย
แต่ แต่สามีภรรยากันแล้วอย่างนี้จะมีลูกเหรอคะคุณอาถ้าเราป้องกันอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้องแล้วแต่โอกาสหรือ
ก็มันก็ต้องโอกาสเนี่ยมันก็ต้องเสี่ยงกันแหละเพราะว่า
ค่ะ
ต้องมั่นใจจริงๆมีโทรศัพท์เข้า
รับอีกสายหนึ่งแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ครับ ไม่ทราบว่าผู้หญิงกินไวอากร้าได้เหมือนผู้ชายหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ยังไงนะขอคำถามอีกทีครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงกินไวอาก้า
ฮะ
กินยาไวอากร้าได้เหมือนผู้ชายเหมือนกับผู้ชายได้หรือเปล่า
คือผู้หญิงกินยาไวอาก้าเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนผู้ชายไหม
ความรู้สึกนะครับมันเป็นไอตัวยาไวอาก้าเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นตัวกระตุ้น
ค่ะ
ทำให้หัวใจเนี่ย เต้นนะครับแล้วก็การไหลเวียนสูบฉีดของเลือดเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นเท่านั้นเองครับ
อืม
ถ้าถามว่า ทำให้ผู้หญิงมีอารมณ์ไหมก็มีครับก็มีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ยาตัวนี้เขาทดลองสำหรับผู้ชายโดยตรงเพราะอะไรฮะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีอวัยวะเพศนะครับต้องการกำลังต้องการความแข็งแกร่ง ของผู้หญิงเนี่ยอวัยวะเพศเนี่ย มันเป็นฝ่ายรับเดี๋ยวคุณต้องหลีเสียงทางทีวีสักนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นมันกวนอยู่หลีสักนิด
เบาเสียงทีวีที่บ้านด้วยนะคะ
ดับเลยผมดับไปเลยไม่เปิดเสียงเลย
ครับ เหรออ๋อ
ตอบครับ
อ๋อพอดีว่ามันมีเสียงแทรกเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็คือทานได้ครับแต่จริงๆแล้ว เพศหญิงนี่ไม่สมควรทานถ้าจะทานจริงๆก็แบ่งสี่แล้วกันครับ นะครับเม็ด
ไม่มีอารมณ์ครับไม่มีอารมณ์ร่วมเลยเหรอ
อืม
ฮะไม่มีอารมณ์ร่วมเหรอ
ไม่ใช่ผู้หญิงไม่มีอารมณ์ร่วมเลยเหรอ
มีครับมีครับ ผู้หญิงถ้าลงไอ้เลือดมันสูบฉีดมากขึ้นมันก็ต้องมีอารมณ์อยู่แล้วละครับแต่ว่าจำไว้อย่างหนึ่งว่าผู้หญิงมักจะไม่แสดงอาการออกนะครับเพราะผู้หญิงเนี่ยมียางอายครับ
ค่ะ
อืม
จะมาออกล่านออกแบบพล่านแบบผู้ชายมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องสังเกตดูเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
พอดีเพื่อนเขาบอกให้ลองให้บอกว่าให้แฟนกินด้วย
อืม
ก็ได้นะครับก็ได้นะครับแต่ว่าเม็ดหนึ่งเราก็ผ่าสี่แล้วกันนะครับให้กินสักซีกหนึ่งนะครับ
อะไรนะคะ
ให้กินสักซีกหนึ่งนิดๆเราลองกินดูแล้วกันนะครับ
อ๋อ
นะเพราะว่าถ้าผู้ชายกินได้ผู้หญิงก็กินได้แต่ว่าอาการนี่มันแล้วแต่ตัวคนทานนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ลองดูแล้วกันนะครับลองดูแต่ว่ามันไม่อันตรายแล้วครับแต่ให้ผ่าสีแล้วกันนะครับอย่าให้กินทั้งเม็ดนะครับ
ผมว่าอย่างนี้
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็อยู่ในเราก็คิดว่าคงจะต้องพัก
เบรก
ในช่วงพักเบรกในช่วงที่
ค่ะ
ค่ะ
3อีกสักครู่แล้วครับ
เดี๋ยว ค่ะ
Frightening, but they did it with expert timing. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they fought with expert timing.